ค่ะ วันนี้ก็พามาดูกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ ของเราจะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ สามแบบก็คือจะมีเป็นทรงที่เป็นทรงเขาเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมทรงแบนนะคะ ตัวนี้ก็ จะใบใหญ่หน่อยใส่พวกบัตรอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ได้เงินเหรียญแล้วก็เงินแบงค์ได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทรงเขาเรียกเป็นทรงเหมือนคล้ายๆทรงลูกเต๋าค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นที่ห้อยพวงกุญแจด้วยนะคะ นิดหน่อย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ทรงลูกเต๋า งานของเราก็จะมีทั้งราคาปลีกราคาส่งนะคะ ราคาเริ่มต้นคือใบละสิบบาทนะคะ ใบละสิบบาทค่ะ ส่วนถ้าราคาส่งนะคะ ก็จะมีหนึ่งร้อยใบนะคะ ก็จะได้ใบละเก้าบาท แล้วก็สองร้อยใบขึ้นไปนะคะ จะเหลือใบละแปดบาท ซึ่งเป็นราคาต่ำสุดของตัวสินค้ากระเป๋าใส่เหรียญของเราทั้งสามแบบนะคะ สนใจก็ทักกันมาสั่ง